การกินเหล้าเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งที่มันเริ่มเมา เราก็จะบอกโอเคพอ ตอนเที่ยงไข่2 ฟองหยุดมื้อเย็นไม่ทาน และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างนะครับความเครียดต้องไม่มีเราเปลี่ยนแปลงชีวิตเราให้มันมีระเบียบขึ้นตอนหลังพอน้ำหนักมันลดลงมา8 กิโลเนี่ยหายหมดเลย คือผมว่าถ้าเรามองโลกแง่ดีเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีในตัวเราเนี่ยได้ง่ายขึ้น ก็ต้องสารภาพตรงๆนะว่าในสมัยที่เรายังอายุไม่มากเนี่ยนะครับผมกินเหล้าทั้งสูบบุหรี่แล้วก็ค่อยๆเลิกไปทีละอย่างการกินเหล้าเนี่ยต้องเลิกไปเพราะว่าไปเกิดอุบัติเหตุ เมาแล้วก็ขับรถกลับมานี่ละเข้ามาทั่วเลยนะครับไปชนใครก็ไม่รู้ มาถึงบ้านเข้าบ้านไม่ได้เอากุญแจไขปรากฏว่าเอากุญแจคนละดอกอะไรเงี้ยเอ๊ะเรามานั่งคิด มันทำอย่างนี้มันน่าจะไม่เหมาะนะผมก็ใช้วิธีว่าเดี๋ยวนี้ต้องมีระเบียบนิดหน่อยพอถึงจุดหนึ่งที่มันเริ่มเมา เราก็จะบอกโอเคพอวันนี้พอละมีเรื่องบุหรี่ก็เริ่มมีลูกลูกผมก็เดินตามมาถามว่าพ่อสูบบุหรี่นี่มันดีไหม ผมก็บอกมันไม่ดีมันเป็นมะเร็ง แล้วเป็นมะเร็งแล้วมันเป็นยังไงผมบอกเป็นมะเร็งมันก็ตายสิแล้วพ่ออยากตายเหรอ โอ้โหเท่านั้นเองเนี่ยผมเดินขึ้นข้างบนเลยว่าบุหรี่ผมเลิก ทิ้งเลยตอนหลังเนี่ยเมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วเนี่ยผมหันมาสูบซิการ์สูบแต่ว่าไม่ได้ติดนะครับแต่วันไหนถ้าเกิดสบายๆเนี่ยผมก็จะเอามาสูบนิดหน่อยตรงนี้เนี่ยก็คือเราเปลี่ยนแปลงชีวิตเราตอนอายุ70โดยประมาณนะครับให้มันมีระเบียบขึ้นอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกไม่ดีก็คือน้ำหนักตัว น้ำหนักผมเนี่ย86เริ่มมีความรู้สึกว่าผมจะต้องกินน้อยลงผมก็บังเอิญมีเพื่อนที่เป็นหมอผมก็ถามท่านว่าไข่ไก่เนี่ยผมกินมากกว่าฟองได้ไหมคุณหมอถามกลับคุณทายซิว่าผมกินวันละกี่ฟอง6 ฟองคุณหมออายุมากกว่าผม 5-6 ปีกิน6 ฟองเพราะฉะนั้นผมตัดสินใจว่าโอเคชีวิตผมเปลี่ยนละผมกินวันละ2 ฟอง เช้าตื่นมา8 โมงทำงานนู่นทำงานนี่เล่นไปนะครับแล้วก็ตอนเที่ยงไข่2 ฟองหยุดมื้อเย็นไม่ทานเดือนครึ่งน้ำหนักนี่มันลดรื้อลงมา8 กิโลเวลาเดินไปไหนเดี๋ยวเจ็บเข่าเจ็บอะไรต่างต้องกินยาตอนหลังพอน้ำหนักมันลดลงมา8 กิโลหายหมดเลย ตอนเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยผมได้รับเชิญให้ไปบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของตลาดรถยนต์ผมได้รับมอบหมายให้พูด45 นาทีเชื่อไหมครับผมพูดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยสมองผมมันเหมือนปิดเลยนะครับอยู่ๆเนี่ยผมยืนพูดอยู่แล้วผมหยุดไปเลย คนก็จะอ้าวอาจารย์เป็นไรผมมาทำอะไรที่นี่ คนพวกนี้เป็นใครความจำมันหายไปพอกลับถึงบ้านเท่านั้นนะภรรยาผมก็พาไปโรงพยาบาลเลยพยาบาลก็มาติดไอ้ตัววัดเนี่ย25 จุดผมจำได้เลยนะรอบตัวหมดเลยแล้วเขาก็ให้ผมนอนครึ่งชั่วโมงคุณดูกราฟสิกราฟมันขึ้นอย่างนี้ครับ พอเริ่มหลับสนิทมันกรน ปลุกขึ้นมาไม่หายใจ มันอยู่เงี้ย เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไอ้การนอนของเราเนี่ยถึงเราจะนอน6 ชั่วโมง8 ชั่วโมงหรือเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยเวลานอนจริงๆเนี่ยมันสั้นมากเลยเพราะมันหลับไม่ลึกไงถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยอีกไม่เกิน5 ปีเนี่ยคุณเป็นอัลไซเมอร์ แต่ว่า ช่วยได้ผมว่าเอาทำยังไงคุณหมอนี่ไงใช้เครื่องนี้ไง เครื่องนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเครื่อง CPAP CPAP เนี่ยมันจะเป็นเครื่องที่ดูดเอาออกซิเจนเนี่ยนะครับแล้วก็เข้าไปส่งออกซิเจนเนี่ยเข้าสมองเรามันจะทำให้เราหลับลึกไงครับเอาเลยผมซื้อเลยให้เขาสอนวิธีตั้งอะไรต่างๆแล้วก็ใช้คืนแรกเลยนะครับตื่นขึ้นมาผมมีความรู้สึกว่าเมื่อคืนเนี่ยผมฝันเห็นสายรุ้ง ทุกอย่างคือมันเป็นสีอ่ะคุณหมอก็ถามผมว่าปกติเวลาคุณนอนเนี่ยคุณฝันร้ายคุณฝันถึงอะไรผมจะฝันถึงเสือเสือกระโจนใส่หรือไม่ก็ตกหน้าผาคุณหมอบอกนั่นน่ะคือคุณไม่หลับมันถึงฝันร้ายไงแต่ถ้าคุณใช้ CPAP เนี่ยนะคุณจะหลับลึก และอาจจะไม่ฝันคือลึกเลย ผมอยู่กับเขามานี่ประมาณ10 กว่าปีละแล้วก็เนี่ยมาประกอบกับไอ้เรื่องที่เราจัดระเบียบให้ชีวิตเนี่ยนะครับชีวิตผมตอนนี้เนี่ยมีความสุขพอสมควร และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างนะครับความเครียดต้องไม่มีผมถ้าเป็นเรื่องของงานเนี่ยตอนนี้ผมเบาไปเยอะ เพราะผมให้ลูกเข้ามาช่วยแล้วก็มีคนที่จะมาช่วยหลายทางเลยคราวนี้พอมาเรื่องส่วนตัวผมกับภรรยานี่ตกลงกันเลยว่าเวลาเรามีอะไรก็ตามที่เข้าใจผิดกันเนี่ยคุยกันเลยทะเลาะกันก็ได้ แต่ต้องให้จบคืนนั้นผมจะมีความสุขกับเพื่อนทั้งหมดเลยไม่ว่าจะนิสัยยังไงก็ตามคนที่นิสัยที่อาจจะไม่ค่อยถูกกับเราเราก็คุยน้อยหน่อย แต่คนที่สนิทกันมากเราก็คุยมากหน่อยและอีกอย่างหนึ่งโชคดีที่ผมเล่นดนตรีด้วยแล้วก็2 อาทิตย์หนเราจะมีการซ้อมกันเนี่ยครับก็เลยเป็นสิ่งที่ความเครียดของผมเนี่ยมันไม่มีเลย ผมเป็นคนคิดทางบวก positive thinking คือวิธีคิดแบบบวกเนี่ยนะครับมันจะไม่มีจนมุมถ้าเราคิดลบเนี่ยมันจบตั้งแต่เราคิดลบละ เวลามีเรื่องอะไรก็ตามเราบอกว่าทำไม่ได้คือจบ แต่ถ้าเราบอกว่าทำได้ มันจะถามตัวเองต่อว่าทำยังไง แล้วก็นั่นคือวิธีคิดต่อว่า พอเราบอกว่าต้องได้เนี่ย มันก็คือต้องไปคิดว่าวิธีที่หนึ่งทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่ถ้าไม่สำเร็จวิธีสองเอานี้ออกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะคือหาทางออก1 2 3เอาไว้เตรียมตัว แล้วก็ทำไปพอทำไประหว่างทางก็ดูไปด้วย เอ้ยยังพอได้ไปอีกไปอีกอย่างเงี้ยครับ พยายามไปเรื่อย แต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่ได้ เอานะเปลี่ยนมาเป็นวิธีสองเรายิ่งมีอายุเนี่ยนะครับ เราต้องอย่าปิดตัวเอง เราอย่าคิด negative เวลามีเรื่องอะไรไม่ดีไม่ชอบไม่ได้เนี่ย ขออย่าเลย ถึงจะไม่ชอบก็ตาม แต่ว่าชอบแต่ไม่มากนะอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าถ้าเรามองโลกแง่ดีเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีในตัวเราเนี่ยได้ง่ายขึ้น ตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นวิธีที่ทำให้เราจะเป็นคนประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ตามคิดอะไรก็ตาม แล้วทำให้ได้เนี่ย มันต้องมาจาก positive thinking ก่อน